โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ชาจารณสัมปันโน
สุขโต โลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธ
ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง
เวทิตาโพ
วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆยะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ อา